ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องมามาพี่น้องนี่นะคะ เมนูรสเด็ดอีกแล้วพี่น้องย่างแซ่บย่างแซ่บพี่น้องมามานี่นะเดี๋ยวหาว่าผู้เอิญปลาแซลมอนอุหมอนะคะ ใส่ผักอีตู้หลายๆพี่น้อง หอมโพดโพนะคะ อืม อร่อย ยกให้ ผักบุ้งไฟแดงพี่น้อง ผักบุ้งของเรานะคะนี่นะอืม ผัดผักบุ้งน้ำมันหอยเด้อพี่น้องมาเด้อ แซ่บเด้อขอบอก อืม อืม แซ่บมา อืม หิวข้าวเด้อพี่น้องหิวข้าวเมนูหิวข้าวนะคะ ปลาแซลมอนไหม อุ๊ใส่ผักอีตู้หลายๆเด้อพี่น้อง ใส่ตะไคร้ใส่ผักอีตู้หลายๆนะคะ ใส่มะแข่นน้ำเนียนมะแข่นมะแข่นมะแข่นใส่จนเละหมดเนี่ย อืม อืม แซ่บอร่อย อืม อืม ใส่ผักอีตู้หลายๆก็แซ่บแล้ว อุปาน่ะ ใส่ตะไคร้ ข่าอ่อนตำตำตำนะคะเพื่อนอืม แซ่บ ผักบุ้งที่เก็บมาวันนั้นหมดแล้วเนาะเพื่อนๆเดี๋ยว อาทิตย์หน้าพี่ไปจะไปเก็บอีกได้นี่อาทิตย์หน้าสิไปเก็บ เก็บผักบุ้งอีกเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง นี่ กินไปมันแซ่บๆแนวมันมีประโยชน์ต้องกินเยอะๆพี่น้อง อร่อย ยังแซ่บ กินหยังก็บ่เคยเบื่อ ทำเอง กินเอง แซ่บเองพี่น้อง อืม อืม อร่อย